ตะลุยกินเทศกาลอาหาร มอเกษตรศรีราชาครั้งที่ สิบห้า
งาน
จัดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ เมษายนร้านค้าส่วนใหญ่จะเริ่มขายกันตั้งแต่
ร้าน
สิบเอ็ด โมงเช้ายาวไปจนถึง สี่ ทุ่มมีทั้งโซนของกินของใช้และโซนเครื่องเล่น
ทุ่ม
เรามาเริ่มกันที่โซนอาหารพลอยเข้าประตูหนึ่งและเลี้ยวขวาขอแวะร้านลาบทอดก้อนกล้าก่อนเลยนี้นะคะเขาจะมีทั้งลาบหมูทอดและลาบไก่ทอดลาบทอดของเขาก็จะปั้นมาเป็นก้อนพอดีคำจัดลาบหมูทอดชุดเล็กมาหนึ่งชุดรสชาติเปรี้ยวเผ็ดเค็มมาครบถ้วยนี้ราคา
เล่น พลอย งาน ลา พลอย รุด
หกสิบ บาทต่อกันที่ร้านทะเลดองร้านสีแดง
ไป พลอย
จัดแซลมอนดองมาหนึ่งชุดเลยว่ามี
บอกชุด
ยี่สิบเก้า บาทเนี่ยก็กินทะเลดองได้จริงๆนะวันที่พลอยไปอากาศคือร้อนมากแล้วร้านมะพร้าวปั่นร้านนี้ก็คือปอกกันสดใหม่เลยจัดเป็นมะพร้าวปั่นนมสดมาหนึ่งแก้วรสชาติหวานมันกำลังดีแก้วนี้
หัว แล้ว พลอย รส
สามสิบห้า บาทเดินต่อไปเรื่อยๆได้กลิ่นหอมๆก็เลยลองแวะดูสักหน่อยเนี่ยเขาจะมีทั้งมันปูและมันกุ้ง signature เลยก็จะมีข้าวจี่เนี่ยจุ่มกับมันปูมันกุ้งด้วยพลอยจัดมาหนึ่งชุด
เด ร้าน ซิก พลอย
หกสิบบาทบอกเลยว่ารสชาติคือติดใจมากแวะมาจัดไก่ทอดชิ้นละสิบบาทที่ร้านนี้ต่อเลยว่าไก่ทอดร้านเนี่ยคือชิ้นใหญ่โคตรๆเขย่าผงของเขาเนี่ยจะมีความกรอบนอกนุ่มใน
แว บอก ไก่ ไม่
ไก่จากร้านไก่ทอดได้กลิ่นหอมของมะพร้าวร้านบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนร้านเนี่ยเขามีให้เลือกหลายหน้าทุกหน้าก็คือไส้มะพร้าวแน่นมากรสชาติหวานกำลังดีหนึ่งถาดที่ซื้อมากินโคตรเพลินเลยว่าร้านเนี่ยคือคิวยาวมากร้านเกี๊ยวทรงเครื่องเจ้าดังของบ้านสวนนี่เองทอดมันกุ้งเขาก็เด็ดเกี๊ยวทรงเครื่องเขาก็เด็ดทรงเครื่องของเขาเนี่ยกินเปล่าๆยังโคตรดีอะถ้วยเนี้ยราคา
เป็น แล้ว รส บอก เป็น ทอด เกี๊ยว ถ้วย
ห้าสิบบาทมีสี่ตัวโคตรอิ่มข้ามกับร้านโคตรเกี๊ยวจะมีร้านน้ำลำไยสดเนื้อลำไยร้านเนี้ยส่งตรงมาจากจังหวัดลำพูนเลยว่าเนื้อกรอบสดมากน้ำลำไยหวานกลมกล่อมได้กินแล้วชื่นใจ
ตรง เนื้อ บอก หนัก งาน
นี้ร้านเชฟเบิร์ดหมูกรอบเขาก็มานะ signature ของร้านเขาที่บ้านเราชอบกินเนี่ยก็คือยำเส้นเล็กหมูกรอบ
ซิก ถ้วย
เนี้ยราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบอกเลยว่าเส้นเล็กของเขาเนี่ยไม่เล็กส่วนหมูกรอบเนี่ยพิธี
เละ
confirm เลยว่าต้องกลับมากินอีกแน่นอนข้างกันก็จะเป็นร้านขนมญี่ปุ่นโอปันยากิเนี่ยขายแค่ชิ้นละยี่สิบห้าบาทเองนะแต่บอกเลยว่าไส้ที่เขาใส่มาเนี่ยแน่นๆจุกๆแวะไปจัดขนมตาลแม่จำปีเขาเพิ่งมาที่ชลบุรีเป็นครั้งแรกจัดเป็นชุดละห้าสิบบาทมาหนึ่งชุดแป้งขนมตาลคือนุ่มมากและหวานน้อยกินโคตรเพลินวาร์ปออกจากเมืองไทยแล้วไปลองช็อกโกแลตดูไบร้านนี้จัดเป็นชิ้นละห้าสิบบาทมาช็อกโกแลตคือบางไส้คุณฟ้าโคตรเยอะแบบเนี้ยใครมันจะไปอดใจไหวเห็นทีไรน้ำลายไหลทุกท
ข้าง ร้าน แต่ แวบ พลอย ตัว ขอ พลอย ตัว เห็ด กล่องีนี้
ห้าสิบบาทจัดให้คุณอาทิตย์มาหนึ่งของพลอยจัดเป็นสตรอเบอรี่โรยพริกเกลือมานะคะแก้วนี้ยี่สิบบาทผ่านร้านไส้กรอกเจ้าดังของชลบุรีก็ต้องลองแวะชิมสักหน่อยจัดเป็นไส้กรอกเปรี้ยวมาหนึ่งไม้ไม้ละสามสิบห้าบาทบุฟเฟ่หยิบเองได้ไม่อั้นดองว่าแพงก็ไม่กักชาติเปรี้ยวกำลังดีสายไส้กรอกอีสานแบบพลอย
ส่วน เดิน พลอย ผัก ขิง รส
lover สุดๆ
ภาย
ในงานก็ยังมีร้านของใช้อื่นๆมาขายอีกเยอะแยะเลยนะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้สัตว์เลี้ยงหรือเฟอร์นิเจอร์ของตกแต่งบ้านก็จะอยู่ในส่วนโซนหลังหมดเลยเครื่องเล่นก็จะมีชิงช้าสวรรค์สไลเดอร์ช้าสวรรค์พลอยลองไปนั่งมาให้แล้วนะทุกคนคนละสี่สิบ
นะ โอย ชิง
บาทว่าใครที่ชอบน้องกระต่ายนะ
หรือ
ที่งานนี้ก็คือมีคาเฟ่กระต่ายด้วยระบายสีปูนปลาสเตอร์ตักปลาก็มาครบส่วนที่จอดรถสามารถขับเข้ามาจอดได้บริเวณรอบมหาลัยเลยนะใครจะมาเที่ยวพลอยก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เป็นไกด์แล้วมาตามรอย
ระบาย ครบ นะ
PLOY TOGO ได้เลย